สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 655 เลือก เห็นท่าทีตื่นเต้นของทุกคนแล้วครึ่งเซียนหยวนหลงก็พยักหน้าอย่างพอใจพลางยิ้มแล้วกล่าวว่า ตอนนี้พวกเจ้าเริ่มสมัครได้แล้ว เวลาสมัครจะสิ้นสุดวันที่ 8 เดือน 3 ครึ่งเซียนหยวนหลงสะบัดแขนในแขนเสื้อก็มีหินเซียนลอยออกไปและพุ่งไป9ทิศทางบนสนามของวังสร้างชิง มีเสียงดังตุ้ม หินเซียน9อันตกลงไปที่พื้นและกลายเป็นแผ่นป้ายหยกขนาดใหญ่9อัน บนผิวของป้ายหยกมีอักขระสีเขียวลอยขึ้นมาหลายสาย บนยอดจะมีจำนวนตัวเลขแบ่งเอาไว้จาก1ไปถึง9ข้าจะไปเข้าร่วมการประลองกระบี่ของขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่2ของข้ามังกรมัจฉา ผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่2ของข้ามังกรมัจฉาคนหนึ่งพุ่งไปยังใต้ป้ายหินหยกชิ้นที่2ก่อนเป็นคนแรก เขาเอามือกดไปบนแผ่นหินจนยุบลงไปพลางส่งลมปราณเข้าไปในนั้นและตะโกนออกมาเสียงดังว่า เจ้าคุณ สุบ แสงสว่างบนแผ่นหินวาบขึ้นมาและชื่อของเจ้าคุณก็ปรากฏขึ้นด้านบนสุดของแผ่นหิน ถึงแม้ว่าผังหลงจะได้รับบาดเจ็บหนักแต่ว่าเขาก็ยังพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วแล้วไปยังด้านล่างของป้ายหยกแผ่นที่2แล้วทิ้งชื่อไว้บนนั้น เขากลับลงชื่อประลองกระบี่ในระดับขั้นที่การเปลี่ยนแปลงขั้นที่2ของข้ามกรรมชาถึงแม้ว่าภาพนี้จะทำให้หลายคนตกใจไม่น้อยแต่ว่าไม่นานพวกเขาก็เข้าใจ ผางหลงสามารถเข้าไปอยู่ใน100อันดับแรกของรายชื่อสวรรค์ได้ ถือว่าเป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยม และสามารถใช้ขั้นการฝึกฝนของขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่1ของขั้นกรรมชาเอาชนะขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่2ได้10อันดับแรกของการประลองกระบี่ขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่2ของขั้นกรรมชา จะได้รับอาวุธกระบี่โบราณขั้น12 1ชิ้นเป็นรางวัล แน่นอนว่ามีมูลค่าสูงกว่าหินเซียนและยังมีความท้าทายด้วย จริงๆแล้วผังหลงเองก็พิจารณาแล้วว่าจะเข้าร่วมการประลองกระบี่ขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่3ของขั้นกรรมชาแต่ว่าพอคิดดูแล้วสุดท้ายก็ยังไม่กล้าเสี่ยงอันตราย เพราะจากที่เขารู้ว่า มีศิษย์เซียนมากมายที่มีคุณสมบัติพอและการฝึกฝนตอนนี้ก็อยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่3ของขั้นกรรมชา หากว่าไปเจอพวกเขาผังหลงที่มีการฝึกฝนอยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่1ของขั้นกรรมชายังไงก็ไม่มีโอกาสชนะเลย ข้าเข้าร่วมการเปลี่ยนแปลงขั้นที่1ของขั้นกรรมชาดีกว่า สวินทวาหลิวตัดสินใจแบบปลอดภัยที่สุด ตอนที่สวินทวาหลิวอยู่ในขั้นสวรรค์ระดับสูงสุดเขาเองก็เป็นจอมยุทธในรายชื่อขั้นสวรรค์ ยังคงมีคุณสมบัติชั้นหนึ่งแน่นอนว่าก็แค่นั้นไม่ได้ไปถึงขั้นสุดยอด ต่อให้อยู่ในเวทีขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่1ของขั้นมังกรมัจฉา ความสามารถของเขาก็จัดอยู่ในอันดับหลัง500ไปเท่านั้นและไม่มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ใน10อันดับแรกได้ แน่นอนว่ายิ่งไม่มีทางไปสมัครร่วมการประลองขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่2ของขั้นมังกรมัจฉาแน่นอน จาโร่เฉินใช้นิ้วลูบไปที่คางพลางยิ้มแล้วกล่าวว่า ข้าว่าเจ้าไปสมัครเข้าร่วมการประลองขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองของข้ามังกรมัจฉาได้นะ พี่น้องเจ้าอย่ามายุข้าได้ไหมการประลองกระบี่ขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่หนึ่งของข้ามังกรมัจฉาข้าเองก็ไม่มีทางเข้าไปอยู่ใน10อันดับแรกได้แน่ แล้วจะนับภาษาอะไรกับการประลองกระบี่ของขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองของข้ามังกรมัจฉาเล่า สวินทวาหลิวส่ายหัวแล้วเดินไปยังหินหยกอันที่หนึ่ง จางลั่วเฉินกล่าว เจ้าเชื่อข้าข้าสามารถทำให้เจ้าเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองของข้ามังกรมัจฉาได้ก่อนการประลองกระบี่ สวินทวาหลิวสั่นไปทั้งตัวและหยุดฝีเท้าลง หากว่าเป็นแต่ก่อนสวินทวาหลิวคงไม่เจอคำพูดโอ้อวดอย่างนี้แน่ แต่ว่าตอนนี้ไม่เหมือนกัน สวินทวาหลิวได้เห็นการฝึกฝนของลินเย่เลื่อนไปอย่างก้าวกระโดดกับตาตัวเอง ไปถึงขั้นที่เขาไม่สามารถจินตนาการไปถึงได้ สวินทวาหลิวกัดฟันแน่นร่างทั้งร่างสั่นสะท้านและกล่าวออกมาด้วยสีหน้าดุดันว่า หากว่าเจ้าสามารถทำให้ข้าเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองของข้ามังกรมัจฉาได้ก่อนวันที่9เดือน3ข้าจะยกศิษย์น้องหญิงหลัวฉานให้กับเจ้า จางลั่วเฉินคิดไม่ถึงว่าสวินทวาหลิวจะตื่นเต้นอย่างนี้เขาตะลึงไปแล้วกล่าวว่า ไม่ต้องหรอกแค่ช่วยไปตามกำลังส่วนศิษย์น้องหญิงหลัวฉาน <coughs> ข้าไม่สนใจหรอก ทำไมเจ้าถึงไม่สนใจล่ะ สวินทวาหลิวไม่เข้าใจแล้วกล่าวว่า ศิษย์น้องหญิงหลัวฉานคือสาวงามอันดับหนึ่งของตำหนักเจิ้นหมอของพวกข้าเลยนะ ตอนแรกเจ้าไม่ใช่ว่าสนใจนางมาตลอดหรือว่าเจ้าว่ายังไม่พออีก สวินทวาหลิวตบอกดังตุบๆและกล่าวอย่างหนักแน่นว่าก็ได้ข้าจะถอยอีกก้าววันหลังขอแค่เป็นผู้หญิงที่เจ้าชอบข้าสวินทวาหลิวขอสาบานเลยว่าจะไม่เข้าไปใกล้นางในสมีสามจ้างเลย จางลั่วเฉินปวดขมับตุบๆรู้สึกชักจะรับไม่ได้ขึ้นมา ทำไมเจ้านี่อ้าปากหุบปากก็มีแต่สาวงามหรือว่านอกจากสาวงามแล้วในหัวของเขาไม่มีอะไรอยู่เลย จางลั่วเฉินกล่าว หากว่าเจ้าอยากจะเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สองของข้ามังกรมัจฉาให้ได้ก่อนการประลองกระบี่นับตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าจะต้องฟังที่ข้าจัดการ สวินทวาหลิวไม่ต้องคิดก็ตอบตกลงทันที ได้วันหลังเจ้าคือพี่ใหญ่ข้าเจ้าพูดหนึ่งข้าไม่มีทางพูดสองแน่นอน จางลั่วเฉินยิ้มไม่ออกร้องไห้ไม่ได้เขาไม่อยากจะพูดมากอีกแล้วกล่าวว่า เจ้าไปสมัครก่อน สวินทวาหลิวไปต่อแถวสมัครร่วมการประลองกระบี่ขั้นที่การเปลี่ยนแปลงขั้นที่สองข้ามังกรมัจฉา ไก่เฮาใช้มือกอดอกแล้วปลายตามองไปที่สวินทวาหลิวพลางกล่าวว่า จากพรสวรรค์ของเขาไปสมัครประลองกระบี่ของขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองของข้ามังกรมัจฉายังไงก็ไม่มีทางชนะได้ งั้นเหรอข้ากลับไม่คิดอย่างนั้นนะ คิดแล้วจางลั่วเฉินก็กล่าวเสริมว่า จะลองพนันดูไหมล่ะ พนันยังไงไก่เฮากล่าว จางลั่วเฉินกล่าว การฝึกฝนของข้าไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สี่ของข้ามังกรมัจฉาแล้วอยู่ด้านหน้าของเจ้าไม่ว่ายังไงเจ้าก็ไม่มีทางเป็นคู่มือของข้าได้สู้มาพนันกับข้าสักครั้งดีกว่าว่าตอนการประลองกระบี่พังหลงกับสวินทวาหลิวใครจะมีความสามารถแข็งแกร่งกว่ากัน มีแต่ครึ่งเซียนที่มีการฝึกฝนลึกล้ำเท่านั้นที่มองการฝึกฝนที่แท้จริงของจางลั่วเฉินออก เพราะอย่างนี้เขาจึงไม่ต้องปิดบังต่อไปแล้วพูดออกมาเลย ได้ยินที่จางลั่วเฉินกล่าวไก่เฮาก็ขมวดคิ้วเขาคิดไม่ถึงเลยว่าการฝึกฝนของหลินเย่กลับไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่4ของขั้นมังกรมัจฉาแล้ว ไก่เฮาหึ่มออกมาเสียงเย็นอย่างมีโทสะแล้วกล่าวว่า ข้าเพิ่งจะเคยเจอคนที่โอ้อวดยิ่งกว่าข้าคนแรกพูดมา จะพนันกันยังไง จางลั่วเฉินกล่าว หากว่าผังหลงชนะข้าจะเอากระบี่เซียนให้กับเจ้าเล่มหนึ่ง หากว่าสวินฮวางหลิวชนะเจ้าต้องรับคำทำอะไรให้กับข้าเรื่องหนึ่งเจ้ากลับเอากระบี่เซียนมาพนันดูแล้วเจ้าจะไปเจอโชคไม่น้อยแต่ว่าเจ้าอย่าคิดว่ามีแต่เจ้าที่ไปเจอโชคมาคนอื่นเองก็มีนะ ในสายตาของไก้เฮาแล้วหลินเย่สามารถเลื่อนไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่4ของคำมังกรมัจฉาได้ในระยะเวลาสั้นๆอย่างนี้จะต้องเพราะไปเจอโชคอะไรมาแน่ โลกที่กว้างใหญ่นับพันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ ในประวัติศาสตร์ของพรรคเหนียงอี้ก็มีคนไม่น้อยที่ไปเจอโชคมาและยังมีจอมยุทธขั้นสวรรค์บางคนที่ถูกสายฟ้าเซียนผ่าเอาแต่ว่าไม่เพียงแต่จะไม่ตายกลับเลื่อนไปถึงขั้นครึ่งเซียนได้ และก็มีศิษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไปเจอกับโชคเข้าทำให้เขาสามารถเลื่อนไปเป็นเซียนได้ในเวลา3 ปีจากนั้นก็ออกไปจากพรรคเหลียงอี้เพื่อท้าประลองกับเซียนทั้งแผ่นดินและไม่เคยแพ้เลยสักครั้ง โชคของหลินเย่ถึงจะยอดเยี่ยมมากและทำให้คนอิจฉาแต่ว่ากลับยังคงอยู่ในขอบเขตที่ยังรับได้ สายตาของไก้เฮามีไฟลุกขึ้นมาและกล่าวอย่างไม่ยอมว่า ข้ารับคำเรื่องการพนันพังหลงกับสวินฮาวาหลิวไม่ได้อยู่ในขั้นเดียวกันเลยเจ้าแพ้แน่ จางลั่วเฉินมีท่าทีไม่ใส่ใจแต่แค่พยักหน้าเท่านั้น ที่จางลั่วเฉินยอมพนันกับไก้เฮาจริงๆแล้วเพราะมีอีกเหตุผลหนึ่งเพราะว่าไก้เฮาคือร่างสุริยันมีไอหยางที่แข็งแกร่งในร่างเข้มข้นอนาคตไม่แน่ว่าอาจจะสามารถฝึกฝนร่างยอดสุริยันได้สำเร็จก็ได้ เซียวเฮยหาร่าง5อย่างมาอย่างยากลำบากหนึ่งในนั้นก็คือร่างสุริยัน เดิมตอนแรกสุดจางลั่วเฉินก็ไม่ได้ใส่ใจคำพูดของเซียวเฮยนักและไม่คิดว่าการหาร่างพิเศษทั้ง5อย่างมาจะสามารถควบคุมอาวุธเทพในตำนานอย่างหอคอยเทพมังกรประสานหยินหยางได้ แต่ว่า เซียวเฮยที่ไม่เคยจะเข้าท่ามาก่อนกลับสามารถยอมอดทนทุ่มเทฝึกฝนทุตราเฉียงเยี่ยกับอ่าวซินเยี่ยนอย่างตั้งใจทำให้จางลั่วเฉินเริ่มจะให้ความสำคัญขึ้นมา แน่นอนว่าร่างเซียสุริยันยังห่างไกลกับร่างสุริยันมากนักตอนนี้จางลั่วเฉินก็แค่ลองไปดูใกล้เฮาก็เท่านั้นให้เขาติดค้างไว้ก็ไม่ใช่เรื่องร้ายอะไร ใกล้เฮาเก่า จะอวดดีอย่างนี้คิดจะไปสมัครการประลองกระบี่ขั้นไหนล่ะ จางลั่วเฉินรู้ดีว่าในใจของใกล้เฮายังคงไม่ยอมรับจึงกล่าวว่าทำไมเจ้าอยากจะไปเลือกประลองกระบี่ขั้นเดียวกับข้าเหรอ ทำไมจะไม่ได้ล่ะไก่เฮากล่าว จางลั่วเฉินยิ้มและใช้มือไพล่ไปด้านหลังและเริ่มตรวจสอบป้ายหยกทั้ง9อัน ในนั้นป้ายอันที่1อันที่2และอันที่3มีคนไปสมัครมากที่สุด ตอนนี้มีคนต่อแถวยาวถึง3แถวแล้ว จางลั่วเฉินลอบถอนหายใจในใจพรรคเหลียงอี้สมแล้วกับที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งของเขตตะวันออกมีขุมความสามารถลึกล้ำมาก กลับสามารถบ่มเพาะผู้ฝึกฝนขั้นมังกรมัจฉาออกมาได้มากขนาดนี้ จำนวนยอดฝีมือหัวกะทิของตำหนักใน72ตำหนักก็เทียบได้กับตระกูลเซียนตระกูลหนึ่งแล้ว พอมาถึงป้ายที่4ผู้ฝึกฝนที่มาสมัครน้อยกว่า3ป้ายแรกถึงครึ่งหนึ่ง ผู้ฝึกฝนที่มาสมัครป้ายที่5ยิ่งน้อยลงกว่าผู้ฝึกฝนป้ายที่4อีกเล็กน้อย ใกล้เฮาเห็นสายตาของหลินเย่จ้องไปบนป้ายที่5ในหน้าก็เกร็งขึ้นมาแต่แล้วก็ผ่อนลมหายใจลง เพราะว่าขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่5ของขั้นมังกรมัจฉาคือขีดจำกัดสูงสุดของใกล้เฮาแล้ว ถึงแม้ว่าใกล้เฮาจะเป็นร่างเซียนและเป็นยอดฝีมือที่สามารถสู้ข้ามขั้นไปเอาชนะได้3ขั้น แต่ว่าจุดประสงค์ของเขาไม่ใช่การเอาชนะผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่5ของขั้นมังกรมัจฉาแต่คือการเอาชนะกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่5ของขั้นมังกรมัจฉาและเข้าไปอยู่ใน10อันดับแรก ความยากของอันแรกกับอันหลังนั้นไม่ใช่แนวคิดเดียวกันเลย จากการฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่3ของขั้นมังกรมัจฉาของใกล้เฮาแล้วการที่เขาไปเข้าร่วมการประลองกระบี่ของขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่5ของขั้นมังกรมัจฉาก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่มหาศาลมากแล้ว หากว่าเขาไม่สามารถทำให้การฝึกฝนของตัวเองเลื่อนไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่3ของขั้นมังกรมัจฉาระดับสูงสุดได้ก่อนการประลองกระบี่ เขาก็ไม่มีทางจะเข้าไป10อันดับแรกได้ ทันใดนั้นสีหน้าของใกล้เฮาก็เปลี่ยนไปแล้วกล่าวว่า เจ้าทำอะไรนะ และเขาก็เห็นว่าจางลั่วเฉินมองไปที่ป้ายที่5แค่เพียงอันเดียวเท่านั้นจากนั้นก็ส่ายหัวและหมุนตัวไปยังป้ายที่6แล้วเดินไปยังป้ายที่7สุดท้ายก็มาถึงด้านล่างของป้ายที่8ถึงได้หยุดฝีเท้าลง หากว่าสามารถชิง10อันดับแรกของการประลองกระบี่ของการเปลี่ยนแปลงครั้งที่8ของขั้นมังกรมัจฉาได้ก็จะได้รับยาเหลียวลี่1เม็ด จางลั่วเฉินสนใจยาเหลียวลี่มากเพราะว่ายาเหลียวลี่มีเพียงแค่พรรคอำนาจใหญ่และเก่าแก่อย่างพรรคเหลียงอี้เท่านั้นถึงจะสร้างขึ้นมาได้และไม่ขายให้คนนอก ผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่8ของขั้นมังกรมัจฉาหากว่าได้กินยาเหลียวลี่ลงไปก็จะสามารถฝึกฝนร่างเหลียวลี่ได้ในระยะเวลาสั้นๆและเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่9ของขั้นมังกรมัจฉาได้ ต่อให้เป็นพรรคเหลียงอี้เองก็ตามแต่ว่าการสร้างยาเหลียวลี่ออกมาได้สักเม็ดก็ยังต้องเสียทรัพยากรไปเป็นจำนวนมากเพราะอย่างนี้พรรคเหลียงอี้จึงให้เป็นรางวัลแก่ผู้ฝึกฝนที่มีพรสวรรค์ที่สูงที่สุดเท่านั้น ผู้ฝึกฝนคนอื่นๆไม่มีทางมีโอกาสได้มา ดังนั้นตอนที่จางลั่วเฉินเดินมาถึงใต้หินอันที่8นั้นเขาจึงยื่นมือออกไปและกดลงไปบนแผ่นหินนั้นและตะโกนชื่อออกมาว่า หลินเย่ ทุกคนดูหลินเย่สมัครเข้าร่วมการประลองกระบี่ของขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่8ของขั้นมังกรมัจฉาน่ะ เสียงหนึ่งดังขึ้นและแพร่สะพัดไปทั่วทั้งวังสร้างชิง ทุกคนในสนามรวมถึงครึ่งเซียนที่ยืนอยู่ด้านบนทั้งสามต่างก็พากันตกใจ แล้วใช้สายตามองมาที่หินก้อนที่8แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนี่ครับผม คนอะไรชื่อสวินฮวาหลิว ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน